มาสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีสวัสดีวันอาทิตย์นะฮะวันนี้เรามีจับฉลากกันนะครับสำหรับลูกค้าที่เป็นครอบครัวเดียวกับ เอ เค Car นะครับครับผมแล้วก็คนที่ plan จะออกรถกับ เอ เค Car หรือว่าตอนนี้ยังไม่พร้อมและอนาคตขอให้ เอ เค Car ได้มี เป็นตัวเลือกนะพี่เดี๋ยวมาร่วมเล่นสนุกกันท้ายไลฟ์แจกอย่างเดียวนะครับจับฉลากแจกอย่างเดียวนะฮะอ่า วันนี้อัปเดตหน่อยรถเข้าใหม่มีแต่คนหามาเยอะมากเลย FE ผมบอกเลยว่าราคาไม่แรงถูกมากและที่สำคัญได้ตัว EL Plus ด้วยนะครับเป็นตัวท็อปของเขาเลยนะครับ EL Plus นะฮะเครื่อง พันห้าร้อย FE รถสวยมากพี่วิ่ง สองหมื่น โลวิ่ง สองหมื่น โลนะครับนี่ปี สองพันยี่สิบสอง นะครับได้สีบรอนซ์เงินนะฮะ ราคาเล้าๆเลยพี่ผมบอกเลยว่าราคาเล้าๆเลยนะครับความจริงราคาโปรผมเลยนะครับแต่พิเศษนะครับใครดูคลิปวิดีโอนี้หรือว่าไลฟ์สดนี้นะครับแถมประกันภัยชั้นหนึ่งเกือบ สองหมื่น นะครับซื้อให้การที่ผมแถมนะครับผมซื้อให้ไม่มีบวกดอกเบี้ยไม่มีรวมในยอดจัดนะครับอันนั้นเขาไม่ได้เรียกว่าแถมเขาเรียกว่าโยนภาระนะฮะอันนี้ผมซื้อให้เลยนะครับนี่สวยมากนะครับสีบรอนซ์สีสันเต็มนะครับ โฉบเฉี่ยว พี่ผ่อนแค่หมื่นสามอ่ะ เพิ่มอีกนิดเดียว เพิ่มอีกนิดเดียวจาก เอฟ อี โอ้โหเดี๋ยว เอฟ อี กูขายไม่ได้ นะฮะ นี่เพิ่มอีกนิดเดียว นะครับผ่อนแค่หมื่นสาม นี่ สวยมากพี่ สวยมาก EL Plus นะครับ EL Plus นะฮะสวยสวยเลย นี่สวยมากครับ สองหมื่นโลพี่ผ่อนแค่หมื่นสามกลมๆประกันชั้นหนึ่งจ่ายให้ออกรถซาวบาทครับออกรถแค่ยี่สิบบาทครับนะฮะ นะฟรีค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทยนะครับซอกเดิมหมดนะครับแผ่นเพจสวยนะครับ สวยเลยพี่ รถเอคานะครับมีเล่มให้ดูทุกคันนะครับสามารถเช็คศูนย์ได้ทุกคันด้วยผ่อนแค่หมื่นสามกลมๆนะครับพี่ได้ FE ปีสองพันยี่สิบสองใหม่สองหมื่นโล ตัว EL Plus ด้วยนะฮะ สวยมากพี่ สวยทั้งในและนอกเลยนะครับ รถเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับรถเข้ามาใหม่เยอะมากนะครับ ใครอยากได้รถอะไรเข้ามาเลือกชมได้เลยครับวันนี้ก็ตั้งแต่เช้าเลยครับความจริงปักหมุดไว้จะไลฟ์บ่ายสองพยายามมากๆนะ ลูกค้าเข้ามาเยอะมากเลยนะครับท่านใดสะดวกนะครับเรียนเชิญเลยมาที่นี่ที่เดียวมีให้เลือกมากกว่าสามร้อยคันจริงๆนะครับพร้อมเงื่อนไขที่ดีที่สุดของรถยนต์ใช้แล้วดอกเบี้ยของเราเริ่มต้นที่ หนึ่งจุดเก้าเก้า ของเราได้จริงอยู่ในคู่สัญญาของลูกค้าเลยขอให้พี่ดาวตามเกณฑ์มีเครดิตเกินหนึ่งปีรถปีสองพันสิบเจ็ดขึ้นไปได้เลยที่เป็นรถเก๋งสี่ประตูรถตู้ได้หมดนะครับ นี่ สวยพี่รางน้ำเดิมไฟเดิมนะครับ ผมบอกเลยว่าผมตั้งไม่แพงนะครับคันนี้ผมตั้งไว้อยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ถูกมากวิ่ง สองหมื่น โลนะครับ ยอดจัดผมได้ แปดแสน ปลายเลยนะครับขายแค่เจ็ดเก้าเก้ายังไม่พอนะครับแถมประกันภัยชั้นหนึ่งแคปมาเลยทุกอย่างเป็นตามที่ผมพูดหมดนะครับแคปมาเลยเอาโปรที่คุณพิมพ์ไลฟ์สดไม่ว่าพี่จะดูผ่านช่องทางไหนนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok หรือ ไลฟ์สด แคปมาเลยนะครับเป็นตามนั้นทุกข้อ ใหม่เลยพี่ใหม่มากนะครับใหม่มากนะฮะนี่ กาวเดิม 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 เส้นเดิมหมดเลยนะครับเส้นเดิมหมดเลย สวยมากพี่ เอฟ อี แล้วนะ เอฟ อี แล้วนะ ผมมี เดี๋ยวเดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวเสร็จคันนี้ก่อน มีรถเข้าใหม่เยอะเหมือนกันเดี๋ยวไปดูที่ช่องล้างเลยดีกว่า สวยพี่สวยสวยซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับสวยหมด เบาะสวยเดี๋ยวมาดูภายในมา มาดูภายใน นี่ นี่ฮะ นี่นะครับคู่มือ คู่มือเขาจะบอกรุ่นไปถ้าสมมติว่าแบบไม่แม่นรุ่นนะครับ Honda นะครับให้ดู book service เลยนะครับให้ดู book service เลยเขาจะบอกรุ่นที่ไปเลย Civic EL Plus มันมีตัวธรรมดาก็คือตัว อี แอล นะครับ นี่ ใหม่อ่ะผมบอกเลย feeling ใหม่เลยแล้วนะครับระบบความปลอดภัยนะครับรอบคันเลยนะครับรอบคันเลยนะฮะ รอบคันเลย
มีคอมเมนต์ทักทายสวัสดีครับพี่ฮิมจากพี่ไดรฟ์ครับ
นี่ สวยมากสวยมาก นี่สวยมากเลยสวัสดีครับพี่ได้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ นะ อืม สวยมากพี่ นะครับดูตั้งแต่แผงประตูนะครับ และดีไซน์ของเขานะครับดูหรูมากครับหรูเลยแหละนะฮะดูหรูเลยนะครับ ใหม่ครับพี่ผมบอกเลยว่าใหม่อ่ะ ใหม่เลยนะครับผ่อนแค่หมื่นสาม พี่ๆท่านใดนะครับกำลัง ตัดสินใจซื้อ เอฟ ซี นะครับลองดูพี่ขิงสวัสดีครับรถสวยมากครับขอบคุณมากครับเป็นไงบ้างครับออกรถไปรถขับดีไหมครับมีอะไรให้น้องดูแลบอกได้เลยนะครับพี่ขิงนี่ สวยมากใหม่นะครับ ใหม่เลยนะฮะ เอาตรงนะครับผมจองตั้งแต่ยัง รถยังไม่ได้ล้างเลยคันนี้นะครับแต่หลุดจองนะครับหลุดจองลูกค้าไปต่อไม่ได้ช่วยแล้วเต็มที่นะครับหลุดจองแล้ว ท่านใดสนใจนะครับ เอฟ อี ถูกๆนะครับสวยๆไม่น้อยๆนะครับผมแนะนำเลยถ้าไม่ติดเรื่องสีนะครับสีบอลก็ดูแลง่ายนะครับไม่ได้ขี้เหร่นะครับดูแลง่ายฝนตกฟ้าร้องยังไงก็สวยนะครับเจ็ดเก้าเก้าผ่อนแค่หมื่นสามกลมๆเลยประกันชั้นภัยชั้นหนึ่งสองเกือบสองหมื่นผมซื้อให้นะครับฟรีค่าจัดค่าโอนส่งฟรีทั่วไทยนะครับอยากได้ของแถมอะไรเพิ่มเติมขอมาให้ได้ให้หมดที่นี่ไม่มีกัก นี่ นะฮะวันนี้นะครับลูกค้าพี่ขิงอย่าลืมนะครับขับดีมากครับรถที่นี่สวยจริงๆครับพี่ขิงอย่าลืมร่วมเล่นสนุกกันนะวันนี้เรามีจับฉลากทำให้ถูกกติกาลุ้นรับรางวัลใหญ่เลย หนึ่งหมื่น บาทนะครับถ้าถูกทั้งสามตัวและสองตัวนะครับรับ หนึ่งหมื่น เลยถ้าแค่สามตัวเลขตัวท้ายนะครับที่ใช้กรอบป้าย A เอ เค คา นะครับ รับไปเลย ห้าพัน บาทสองตัวรับไปเลย สองพัน บาทขอทำให้ถูกกติกานะครับพี่พี่ขิงรีบนะครับตอนนี้ยังทันอยู่นะครับ รีบเลยเดี๋ยวผมลุ้นช่วยนะครับแต่ถ้าผิดกติกาก็ได้แค่รางวัลปลอบใจนะครับนะ รางวัลชมเชยเรามีนะครับก็คือมีรางวัลใหญ่เนาะแล้วก็มีรางวัลชมเชยแล้วมีรางวัลปลอบใจไปอ่านโพสต์ที่เราปักหมุดไว้ตั้งแต่เมื่อวานได้เลยนะครับ นี่ ได้ทั้งสองสาขานะครับสาขาคนคนที่ออกรถสาขาสำนักงานใหญ่ที่บ่อหินนะครับแล้วก็สาขาเชียงรายมาร่วมเล่นสนุกกันได้เลยนะครับ อ่า ขอบคุณมากครับพี่ขิงน่ารักที่สุดเลย นะครับ นี่สวยมากสวยมาก เพดานก็สวยครับ เพดานก็สวย นะครับ สวยเลย สวยมากครับเพดานสวยสะอาดเรียบร้อยเลยนะครับอุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์แบบนะครับ นี่ คือรถที่นี่ออกไปต้องสมบูรณ์แบบนะครับกุญแจสำรองต้องครบอุปกรณ์การช่วยเหลือของการเปลี่ยนยางหรือว่าอะไรอ่ะที่มันต้องมันมันติดรถมาตั้งแต่แรกมันต้องมีนะครับถึงแม้มันจะขาดหายไปผมก็ต้องทำให้มันครบนะครับจะไม่มีข้ออ้างว่าพี่ผมซื้อมาแบบนี้ไม่มีแน่นอนนะครับ ไม่มีแน่นอนนะครับเพราะผมมองแล้วว่าทุกอย่างจำเป็นหมดนะครับ เป็นสิ่งที่ลูกค้าต้องใช้นะครับโดยเฉพาะกุญแจสำรองเนี่ยจำเป็นมากๆ อ่ามาดูห้องเครื่องกันดีกว่ามา มา ตัวนี้นะครับเป็นเครื่อง พันห้าร้อย เทอร์โบนะครับ รุ่นใหม่เป็น พันห้าร้อย เทอร์โบหมดนะ รุ่นใหม่เป็น พันห้าร้อย เทอร์โบหมด อือหือ พี่ดู ใหม่มากอ่ะ ผมบอกเลยว่าใหม่มาก ผมบอกเลยว่าใหม่มากๆ นี่ สวยมากครับ ซอกเซิร์กเดิมหมดนะครับหัวนงหัวน็อตไม่มีขยับนะครับ แต่เข็มไม่มีแกะรถผมไม่มีชนนะครับ แล้วที่สำคัญนะครับ ตัวนี้ มี warranty ศูนย์ยังเหลืออยู่นะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ นี่เดิมหมดพี่ไม่มีขยับเลย กิ๊บลงกิ๊บล็อก ไม่มีรอยงัดแงะนะครับ เครื่องยังดูใหม่สีแต้ม mark ครบทุกจุดนะครับ แล้วที่สำคัญพี่ดูฉนวนความร้อนยังดูใหม่อยู่เลย ติ๊กเกอร์บาร์โค้ดครบนะครับ Honda ต้องมีอยู่แล้วนะครับ เส้นฝากระโปรงเดิมนะครับ สวยมาก นะฮะสวยมาก ผ่อนแค่หมื่นสามทุ่นๆ ได้ FE แล้ว ได้ FE EL Plus ตัวท็อปของเขาเลย นะครับ คือถ้าแพงกว่านี้ก็คือจะเป็นตัวไฮบริดนะครับ แต่ EL Plus ก็คือตัวท็อปของเขาเลยนะครับ นี่สวยมาก สวยจริงๆนะครับ ผ่อนไม่แพงด้วยพี่ออกรถแค่สามบาท หรือว่า ยี่สิบ บาทเท่านั้นเองนะครับ นะ ฝากไว้ด้วย ฝากไว้ด้วยนะครับ FE สวยๆนะฮะ เดี๋ยวผมพาไปดู ไม่เคยพาดูช่องล้างเลย เดี๋ยวพาไปดูนะครับ นะ มีรถเข้าใหม่เยอะมากนะครับ ไอ้รีโว รีโวนะครับรีโวสี่ประตูเข้ามาเยอะมากนะครับ สีบรอนซ์เงิน สีขาว สีดำนะครับ เกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้ four wheel นะครับ เข้ามาเยอะจริงๆนะครับ แล้วก็ปาเจโร่ปาเจโร่คันนี้ติดจองแล้วนะครับ คันนี้ติดจองแล้วนะครับ นะ อันนี้ อันนี้หลุดจอง สองจุดแปด โฟร์ พี่รีบเลย สวยจริงนะ คือถ้าหา four wheel อะได้ได้ สองจุดแปด G เกียร์ออโต้รถเชียงใหม่มือเดียว ถ้าหารุ่นนี้นะ สเปคนี้ ผมบอกเลยหนึ่งในร้อยคัน ผมกล้าพูดเลยหนึ่งในร้อยคัน ถ้ามาแล้วดูแล้วแบบ ตินู่นตินี่นะ ผมมีค่าเสียเวลาให้พี่ด้วยนะครับ ไม่มีที่ติอ่ะ สวย สวยเลยนะครับ ได้รถเหนือแท้ๆด้วยนะครับ แล้วใครอยากผ่อนเดือนประมาณ สามพัน นะฮะ นี่ ซูกิ สวิฟนะครับนี่ผ่อนเดือนประมาณ สามพัน กันฝนนะครับกันฝนกันแดดนะครับนะผมมีสองคันให้เลือกนะครับมีสีขาวกับสีแดงนะครับผ่อนประมาณ สามพัน นี่แหละบวกลบนะครับ นี่ แล้วก็มีหัวเดี่ยวเข้าใหม่อีซู ถูกนะพี่ปีสองพันยี่สิบเอ็ดรถเชียงใหม่มือเดียวไมล์น้อยด้วยนะครับ ผมให้ราคาโปรเลยนะความจริงผมตั้ง สี่แสนต้นนะ ใครที่ดูผมยังไม่ได้ถ่ายรูปนะครับแต่ถ้าพี่ดูผ่านไลฟ์สดหรือว่าคลิปวิดีโอนี้นะพี่เอาราคานี้ไปเลยสามเก้าเก้า สามเก้าเก้านะครับนะ สามเก้าเก้าพี่เอาไปเลย ผมให้ ได้ตัวนี้แล้วด้วยไมล์น้อยด้วยนะครับ เข้าใหม่เยอะเข้าใหม่เยอะมากนะครับ มาเดี๋ยวมาดู มาดูช่องช่องล้างครับอยากให้เห็นช่องล้างวันนี้วันอาทิตย์นะครับน้องๆคือ หยุดหยุดมาแค่ประมาณสิบ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม ประมาณยี่สิบ เปอร์เซ็นต์หรือเปล่า นะแต่น้องๆผมขยันนะครับอันนี้เขาเข้ามาใหม่เข้ามาใหม่ยังไม่ได้ล้างแต่เหมือนว่ากำลัง ลูกค้ามีเข้ามาดูแบบไม่ได้ล้างนะครับไม่รู้ว่าจองหรือเปล่า ผมโฟวินนะพี่เครื่อง สองพัน รถเชียงใหม่เดิมนะครับเครื่อง สองพัน โฟวินนะเกียวโต้ Wildtrak นะครับเป็น Wildtrak แต่เขาเปลี่ยน roll bar เป็น roll bar แต่งตัวนี้เป็นตัว Wildtrak ผมขายไม่แพงพี่ หกเก้าเก้า หกเก้าเก้าผมขายไม่แพงนะครับแต่ไม่รู้จองหรือเปล่านะครับ เมื่อกี้เห็นดูอยู่แต่ยังไม่ได้ล้างนะครับยังไม่ได้ล้างด้วยนะฮะนี่ นี่ไงโอ้โหวันนี้น้องผมบอกเลยทีมงาน ขอบต้องขอบคุณพระเจ้าผมโชคดีมากมีทีมงานที่แบบเข้มแข็งนะครับน้องๆแบบ มาทำงานวันอาทิตย์ด้วยอันนี้เข้าใหม่ ปีสองพันยี่สิบสามพี่ ปีสองพันยี่สิบสามแท้ feeling ขับป้ายแดงเลยคือมัน ไมล์ แปดพัน โล ใหม่มากตัวท็อปมีซันรูฟด้วย เอ็ม จี ไฟว์ ไมล์ แปดพัน โลใครที่หาสีเหลืองไว้ทีเด็ดเลยพี่ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทออกรถยี่สิบบาทนะครับออกรถยี่สิบบาท นี่ ออกรถยี่สิบบาทให้ดูแบบสดๆเลยนะครับนี่ นะอันนี้เขาเข้ามาใหม่อันนี้เข้ามาหลายคันผมไปคัดมานะครับ พี่ ซี เอส อาร์ ราคาสี่เก้าเก้าอ่ะผ่อนแค่ประมาณ แปดพัน กลมๆอ่ะพี่หาที่ไหนอีกมาเลยมาเลือกมาก่อนมาเลือกก่อนเลยนะครับสี่เก้าเก้าผมได้ประมาณ ห้าหก คันผมไปคัดมานะครับสี่เก้าเก้าถูกมากนะครับเป็นเบนซินล้วนนะใครที่ ชอบเบนซินล้วนนะครับเข้ามาเลือกชมได้เลยราคานี้พี่ไม่ต้องหาแล้วนะครับไม่ผมไม่เคยขายด้วยราคาสี่เก้าเก้าอ่ะอ่านะครับเข้ามาหลายคันนะครับอันนี้เพิ่งเข้ามาเมื่อกี้ อ่ะให้ดูเลย นี่ให้ดูเลยนะครับของเราแบบ ต้องต้องต้องกิฟอ่ะคือล้างชงนะครับต้องต้องสุดนะฮะนี่ สวยนะครับสวยเลย อันนี้เป็นตัวปี เป็น อี แอล นะครับปีสองพันยี่สิบนะครับปีสองพันยี่สิบ นะครับตัวนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หมื่นหมื่นหนึ่งพันประมาณหมื่นหนึ่งพันนะครับ นี่นะฮะ ตั้งไม่แพงพี่หกแสน ผมให้เลยนะหกแสนหกหมื่นห้าพันบาทเดี๋ยวแถมประกันภัยชั้นหนึ่งให้ด้วยนะครับอยู่ประมาณ หมื่นหลักร้อยหรือว่าหมื่นหนึ่งพันนี่แหละนะครับให้เลยนะฮะ แล้วก็มีสี่ประตูเข้าใหม่ด้วยนะครับสี่ประตูนะครับ Mazda บี ที ห้าสิบผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทนะผ่อนแค่ หกพัน กว่าบาทได้สี่ประตูแล้วนะครับได้สี่ประตูแล้วนะครับรถเข้าใหม่เยอะอันนี้ก็ทีเด็ดรถเชียงใหม่มือเดียวนะครับ เข้าใหม่เยอะมาก ผมไม่เคยมาไลฟ์โซนนี้เลยเพราะเมื่อกี้มันอยู่ใกล้ๆผมก็เลยมาความจริงไม่มีที่นี่บอกเลยว่าไม่มีกั๊กนะถ้าลูกค้ามาปุ๊บแล้วแบบรถมันกำลังมาผมก็ให้ดูเลยนะครับเพราะผมชอบให้ลูกค้าเห็นอะไรที่มันแบบสดๆแบบ มันเลียวมันแบบเนี่ยแหละผมชอบผมคิดว่าลูกค้าน่าจะมี feeling เดียวกับผมที่แบบเวลาผมเห็นผมก็อยากได้ดูอะไรที่มัน real time จริงๆไม่ใช่ว่าชงเสร็จแล้วไปอะไรอย่างเงี้ย โฟวินแอตลีทได้ตัวพิเศษด้วยขายไม่แพงบอกเลยว่าขายไม่แพงยอดจัดได้แปดแสนขายแค่หกเก้าเก้ารถเชียงใหม่มือเดียวด้วยไมล์หลักหมื่นนะครับไมล์หลักหมื่นเพิ่งเปลี่ยนยางยาง ยางมันยางคู่ตัวเนาะผมเปลี่ยนยางใหม่เลยเพิ่งเปลี่ยนยางมาด้วยนะครับเปลี่ยนยางใหม่สี่เส้นนะครับแอตลีทเพิ่งมา ออโต้โฟวินหกเก้าเก้าราคานี้ไม่ต้องหาแล้วยอดจัดได้แปดเกือบแปดแสนนะครับ นี่สวยมากเดี๋ยวเรามาจับฉลากกันดีกว่านะครับ มาด้ามีนะครับผ่อนแค่แบบหกเจ็ดพันเนี่ยเยอะเลยนะครับปีใหม่ๆนะครับเพิ่งเข้ามานะครับ พี่ให้ดู ผมให้ดูอ่ะอันนี้รถตี turn ผมแต่พี่ดูผมเก็บผมรื้อหมดเลย ผมรื้อหมดเลย นะครับผมรื้อถอดหมดเลยเช็คเบรกเช็คลูกมงลูกหมากอันนี้ขนาดรถเก่า ขนาดรถเก่าพี่ ขนาดรถเก่า อ่า ให้ดูเห็นเห็นเลยนะครับขนาดรถเก่า แล้วผมขายไม่แพงด้วยนะพี่ เป็นไฟเหี่ยวนะรถมา turn ผมเองเป็นรถ turn ผมเองแล้วพี่ดูซอก ดูคันหน้าผมขายไม่แพงนะเก้าหมื่นห้าเอง เก้าหมื่นห้าพี่ ได้ไฟเหี่ยวแล้วอ่ะปีสี่แปดอ่ะแล้วน็อตอ่ะพี่น็อตไม่ขยับเลยนะ พี่ดูหนน็อตอ่ะสวยเลยนะ น็อตสวยเลยอ่ะพี่ปี ปีอะไรนะปีสี่แปดแล้วสภาพแบบเนี้ยหมุดเดิมเพจเดิมนะครับ มิตซูสีดำสวยจริงครับไว้ไปไวแน่ขอบคุณมากครับพี่ป๊อปโอ้โหนี่สายมิตซูเลยพี่ป๊อปผมนะฮะสายมิตซูเลยนะครับอ่ะมึงก็ไปดิ หันหน้าพี่ด้วยเออ อ่ะ ไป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  นะฮะ นี่ มา มี มิวเอ็ก นะฮะถูกมาก ห้าแสนห้าหมื่นห้าพัน บาทรถเทิร์นผมเองได้ปีห้าแปดด้วยใครที่มองหา เนี่ยครับสวยมาก แล้วก็ยาริสเอทีอันนี้ก็ถูกอันนี้ผ่อนแค่สี่ห้าพันเอง ผ่อนแค่ตีไว้ห้าพันก็ได้ถูกมากสองแสนกว่าบาทนะครับผ่อนแค่ห้าพัน นะครับ อ่า นี่น้องนัทมาช่วยเหรอ มามา น้องนัทมาช่วยพี่ มา นี่ รถเข้ามาเยอะมากนะครับ นะครับสวัสดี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 ครับ นี่ลูกค้าเข้าออกตลอดนะฮะ ครับผมมาเดี๋ยวมาจับฉลากกันดีกว่านะครับ มาจับฉลากกันดีกว่ารถตู้ผมก็มีนะพี่ รถตู้ผมก็มีคันนี้ไม่แค่สี่หมื่นโลนะครับ เป็นตัวมิดด้วยแม็กลายนี้เป็นมิดแล้วนะครับมีไฟตัดหมอกนะครับ นะไฟ daylight นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับ ผ่อนแค่แบบถูกอ่ะผ่อนแค่หมื่นหลักร้อยอะไรเงี้ยนะครับได้ของแล้วแถมประกันภัยชั้นหนึ่งด้วยออกรถยี่สิบบาทนะครับได้รถปีใหม่ๆไม่น้อยรถตู้ผมก็มีนะ รถตู้ผมมาใหม่เยอะมาก รถตู้มีทั้งเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดานะครับปีสองพันสิบแปดนะครับถ้าเกียร์ออโต้ปีสองพันสิบเก้านะครับ นะราคาอยู่ที่ เจ็ดแสนกว่าบาท นี่ อ่า Xpander มีไหมครับพี่จ๋าจ๋ามีเยอะมาก Xpander เดี๋ยวผมขออนุญาตให้แอดมินผมนะครับส่งให้พี่ดูประมาณเกือบสิบคันเลยทั้ง Xpander Cross Xpander ตัวเก่าพี่ชอบคันไหนพี่บอกผมนะ นอกจากโปรโมชั่น ประกันภัยชั้นหนึ่งแล้วพี่อยากได้อะไรพี่บอกมาเดี๋ยวผมจัดให้อ่ะเดี๋ยวผมเน้นจบให้ไม่มีปัญหาพี่พี่อยากจะรถสวยทุกคันนะครับอยากได้สีอะไรพี่บอกเลยนะครับ อ่า นะ มา จับกัน อันนี้ก็เข้ามาใหม่นะครับ ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาทนะครับเข้ามาใหม่ นะฮะปีใหม่ๆได้ของแต่งด้วยนะครับ ได้ของแต่งด้วยนะฮะ นี่ แล้วก็ตัวโฟวินยังอยู่นะ โฟวินยังอยู่นะครับ โฟวินตัวนี้เป็นตัว high ด้วยผมบอกเลยว่า rare item ป้ายแดงอยู่ที่ล้านสี่หมื่นนะครับผมเช็คจากอ่า Google ในพี่ลอง search ดูนะครับตัว high ป้ายแดงออกล้านสี่หมื่น ตัวนี้ไม่สองหมื่นโลสภาพแบบนี้หายากมากๆพลาสติกยังไม่แกะเลยนะครับนะ ลองดู ออกรถยี่สิบบาทนะครับ จับเลยไหม จับตรงไหน
ในรถตู้ไหมพี่
ในรถตู้เหรอไม่ให้พี่นั่งรถตู้เลยเหรอ เดี๋ยวนั่ง ดูรถดีกว่าไปเดินด้านหน้าเลยป่ะปะ เผื่อได้ดูรถหลายๆคันวันนี้พา พาดูรถนะครับ นี่ วันนี้พาดูรถ พี่ขิง ขอบคุณมากครับโอ้โห ขอบคุณมากๆเลยพี่ขิงขอบคุณจากใจเลยนะครับนี่ Step Wagon rare item ตัวหายากเลยนะพี่แล้วไมล์แค่ แสนสามรถผมไมล์แท้นะครับรถผมไมล์แท้ทุกคันปกติ Step Wagon เอาคุยกันที่ไมล์แท้นะตัวนี้ต้องมีแบบประมาณสองแสนบวกลบนะครับแต่อันนี้ไมล์แสนต้นนะครับรถผมไมล์แท้ทุกคันรถมือเดียวด้วยประตูสไลด์ไฟฟ้าทั้งสองข้างผมชอบตอนเช้าอ่ะผมชอบไปส่งลูกที่ที่โรงเรียน แล้วเด็กๆชอบมากแล้วมันกว้างกว้างอย่างนี้พี่ แล้วมันเป็นรถที่มันไม่เทอะทะมันไม่ใหญ่ ใช่ มันไม่ใหญ่หรือว่าพี่ถ้าดูหารถประมาณนี้เป็นมินิ เอ็ม พี วี ก็มีเซนต้าที่ผ่อนแค่ เจ็ดพัน กว่าบาทนะครับนี่ สวยกว้างแล้วพับเบาะได้กว้างมากนะครับ นะพับเบาะได้กว้างมาก แล้วเบาะเป็นเบาะสามแถวนะ เป็นเป็นเหมือนรถตู้เลย นะครับ นี่ เบาะสามแถวอันนี้สามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับพับเก็บแบบในหลุมนี้ได้เลยนะครับใส่หรือว่ายาวนี้ใส่สัมภาระได้ถ้าสมมติว่า สัมภาระเยอะกว่านี้นะครับก็พับเบาะเข้าไปในหลุมใส่ได้เยอะมากเดี๋ยวผมทำให้ดู นี่ เดี๋ยวนะ ยังไงต่อ นั่นแหละ สบายละ มันมันต้องดึง
ที่ดึงฝากดึงเชือกนะครับ
ใช่
ดึงไว้ให้หน่อย
ดึงเชือกเหรอ
ครับ
อ๋อเออนี่ไง นี่นี่ นี่นะครับแล้วก็ล็อกปิดเลย จบเลยเรียบเลยนะฮะเพดานสวยนะครับดูเวลาซื้อรถตู้หรือซื้ออะไรพวกเนี้ย ถ้าแบบรถที่แบบเจ้าของเดิมไม่ไม่รักษาไม่ทนุถนอมนะครับเพดานจะเปื้อนอันนี้สวยเลยนะครับ นะ สวยสวยพี่นะครับที่นี่ขายแต่รถสวยๆ นี่ครับรีโวเข้าใหม่นะครับ Z Edition ผมมีทุกสีเลยนะครับสีดำ สีขาวสีเทาดำสีบรอนซ์เงินมีทุกสีเลยนะครับแล้วก็ใครอยากได้โฟวินก็ต้องคันนี้เลยนะครับนี่โฟวิน นะครับ สองจุดแปด โฟ ปี สองพันสิบเก้า ช่วงนี้หน้าฝนนะครับสายดอยนะครับ มาเถอะ มีทั้งแคปสี่ประตูเกียร์ออโต้เกียร์ธรรมดามีครบหมดเลยนะครับมาที่นี่ที่เดียวจบแน่นอนพร้อมเงื่อนไขที่ดีที่สุดของรถยนต์ใช้แล้วนะครับดอกเบี้ยถูกๆนะครับนะสวย ผมตั้งอยู่ที่ ห้าแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับผ่อนผ่อนอยู่ประมาณ เก้าพัน นะครับ นี่ อันนี้ก็รถตี turn ถ้ารถเก่าอ่ะส่วนมากเป็นคือเป็นรถตี turn ผมหมดเลยเพราะผมขายขายรถปีใหม่ๆไม่น้อยอยู่แล้วนะครับอันนี้รถตี turn F F D F D นะครับ F D นะครับแต่ไม่ว่าจะขาย อะไรในแบรนด์เอคาผมการันตีคุณภาพทุกคันรับการหลังการขายทุกคันไม่ว่าจะปีไหนปีเก่าอะไรก็ช่างถ้าขายที่นี่ผม ผมรับประกันทุกคันนะแต่ถ้ามีตำหนิอะไรผมตัดออกเลยนะครับไม่ขายแน่นอนนะครับนี่สวยเลขทะเบียนสวยด้วยนะครับเลขทะเบียนสวย ให้เลยให้หมดเลย นะครับแสนกว่าบาทนะครับแสนกว่าบาทนะครับสี่ประตูก็มีนะครับสี่ประตูก็มีนะฮะ นี่สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับไอ้ดูรถอย่างดีครับ ลองขับได้นะครับ ได้เลยได้เลย นี่นะครับยีราฟแคะนะครับยีราฟแคะนะครับปีสองพันสิบเก้านะครับ ยีราฟแคะก็คือ ทำไมเขาถึงเรียกยีราฟแคะก็คือตัวสูงทำมาทำมาเป็นตัวเตี้ยนะครับแต่พี่ได้ option ตัวสูงเลยนะครับนะ ผ่อนแค่ แปดพัน กว่าบาท ถูกมากได้หน้า Stealth ด้วย นะครับได้แม็กได้ยาง แต่งมี Defi นะครับรถลูกค้า turn ผมเองนะครับนะแล้วพวกนี้ผมเปลี่ยนให้นะ พวก ดี แม็ก Ford อ่ะมันชอบซีดผมเปลี่ยนนะผมไม่พ่นพ่นกลัวมันล่อนนะครับเดี๋ยวมันจะล่อนนะครับผมเปลี่ยนเลยนะครับ นะ อ่า นี่ ยาริสอะผมเยอะมาก อีโคคาร์ผมเยอะจริงๆนะครับเข้ามาเถอะผ่อนถูกๆนะครับถ้าปีใหม่ๆอย่างเงี้ยผ่อนประมาณแค่ หกพัน กว่าบาทนะครับ หกพัน กว่าบาทนะฮะอ่า